จริงเปล่า ยาย ฝากหน่อย ไม่ได้ให้ถ่ายฝากหน่อย เดี๋ยวพี่โอเล่ถ่ายซีให้แล้วน่ะ
เดี๋ยว
กดแล้วกดยังกดยัง
ยัง
กดแล้ว
เอา กล้องพร้อมไฟพร้อมนักแสดงพร้อม action
ตรงยังพี่ต้องนี่แหละ มันจะขวิดไหมอะ
3 2ไม่คิดไม่คิด
ฮะ
ใช่3 2 1
กดแล้วหนูกดแล้วไม่ต้องพูด
go เราจะถ่ายให้เห็นมุมกว้างนะครับ
มันจับมาหน่อย
ไม่ขึ้นไม่วิ่งไม่วิ่งเชื่อพี่เถอะ จริงๆ เชื่องมาก
ฮุเล่ ฮุเล่ ไม่กล้าปล่อยขาเลยนะเนี่ย
โอ้ย ขึ้นเลยคาบเลย ขึ้นคาบแล้วควบ
มันไม่มีที่จับไง พี่แทน พี่แทน พี่แม็กมาดู เฮ้ย
ไปละไปยัง
เอาไหม ไม่เอา มันอันนั้นมันขึ้นแล้วมันหันนี่ ปะ
มามึงอาจจะขึ้นมึงมา
มาไหน ไหน
ถูกหนู3 2 1 go ไปหำดู ยัง
ตายตาย
ไปยังไป
มันโกรธหนูแล้วเนี่ย ดีนะหนูไม่ขึ้นเมื่อกี้น่ะ
ไม่เคยมีอะไร ขึ้นมัน
ใช่ไหม
ใช่ไม่คุ้นชิน
นึกว่าเอาเด็กมาขึ้นด้วยแบบว่าเด็กเข้ามาเที่ยวก็เอาขึ้นอย่างเงี้ยไม่ใช่เหรอ อย่ามาทำพี่นะนำโชค อย่ามาทำนะไม่น่ารักนะ เข้าคอกไปเลยนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ